โอ้ยพ่อใหญ่สิทธิ์คือเอาแต่เช้าแท้
ขึ้นอยากครับ
คืออยาก อืม คืออยากไอติมขายดีคือเก่า บ่ปานใดเวียดนามบ่มาบ่
บ่ปานใด
เวียดนามบ่มา
มาอยู่ครับมาหลาย
เวียดนามบ่มาไอติมก็ขายบ่ดี
มาบ่หลายมา
มาบ่หลาย
มาโตสองโต
มาโตสองตัวให้เอิ้นเป็นโตบ่ได้ดิ <laughs> มาคนสองคนเอาเลยขายบ่ดีปานใดไอติมเนาะแต่ว่าแซ่บเด้อไอติมเด้อนารายไอติม สวัสดีครับ นี่คือตลาดนัดโคกระบือ บ้านกุดหว้า ตำบลกุดหว้าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หรืออำเภอบัวขาวเดียวกันนะครับ เอาต่อไปเป็นคลิปที่สองนะครับเดี๋ยวผมเอาทางพี่นะครับ สวัสดีห้อยนัด ใส่แล้วครับ เอาขายดีตัวสัน เดี๋ยวจะห้อยท็อปบ่ใส่ห้อยท็อป ตัวนี้บ่ห้อยท็อปนี่ แดงๆนี่บ่ แม่สาวน้อยโอ้ยตัวผู้บ่เดี๋ยวนี้ เท่าใดตัวผู้นี่
เก้าพันห้าร้อยครับ
เก้าพันห้าร้อยตัวผู้ ไปขุน ตัวนั้นแม่นบ่นั่นเก้าพันห้าร้อยเนาะตัวนี้เนาะตัวนี้ตัวเมียหรือตัวผู้นี่
ตัวนี้ครับตัวนี้
โอ้ตัวเมียตัวแม่ แม่สาวแม่สาว เม็ดเศร้าใดดอกแม่สาวเด้อ แข้งขาดีเท่าใดก็
เงินหนึ่งครับต่อได้
หนึ่งหมื่นต่อได้ มัดเท่าที่บ่มื้อนี้
นี่นี่ครับแม่อยากลูก
โอ้ใหญ่ๆนี่นะ ตัวใหญ่ๆนี่บ่ โอ้หน้าเพิ่น จบ ได้ลูกมาตัวหนึ่งบ่ ได้ลูกตัวหนึ่งแยกไว้แล้ว โอ้ลำตัวมันขึ้นหนาเดี๋ยวขึ้นลึก มือเรื่องก็ได้หางก็ยาวแข้งขาก็ บ่ทกถอนตัว อืมเอายาวๆด้วยลำตัวก็ยาวครับหน้าตา หัวโล้นครับบ่มีเขาเด้อคุณน่ะเอา นี่นะครับแม่นี่ได้ลูกเดียวครับลูกหนึ่งตัวแยกไปแล้ว เท่าไหร่ล่ะท็อป
สามหมื่นสองครับ
สามหมื่นสองแม่เนาะโอ้หนาเลี้ยงอยู่ครับเอาสามหมื่นสองเด้อ
ร้อยสี่สิบห้าบวก
ร้อยสี่สิบห้าบวกนี่ครับ หน้าตาเพิ่นเอาเป็นบามันนะครับเด้อบามันแดง อืมได้ลูกมาหนึ่งตัว หนาเลี้ยงครับสามหมื่นสอง อืมหมดเท่านี้
เมื่อไหร่
เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าเจ็ดหก
เก้าเจ็ดหก
สองสามหกเจ็ด
สองสามหกเจ็ด ห้อยท็อปจากอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
เอาพร้อมก็พ่อใหญ่เสิร์ช
พ่อของพ่อดม
ใส่พ่อดมอยู่ใส่
นี่เลย
แม่นมาแล้วบ่ นี่บ่ ยายดม ลูกตัวผู้บอกคือนอนรับตาปิดๆอยู่เลย อย่าไปตีหลัง